นี่ไงเขาพ่นสีไว้อยู่ เนี่ยเสาอยู่เนี่ย หน้าวัด
อ้าวสวัสดีครับพี่อำนาจเจอพี่อำนาจพอดี
สวัสดีครับผม วันนี้พี่อำนาจนะครับพามาดูที่ดินนะครับจำนวน5 ไร่นะครับ หลังพิงเขานะครับเส้น หนองขวาง หนองจอกนะครับผม บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยครับหลังติดภูเขานะครับ หลังติดเขานะครับ นี่ครับ เนื้อที่5 ไร่ครับผม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพี่อำนาจพามาดู บรรยากาศนะครับผมเนี่ยบรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับผม ด้านหลังติดภูเขานะครับเนี่ย ติดเลยนะครับผม การคมนาคมสะดวก มาจากกรุงเทพก็ประมาณสัก100 กว่ากิโลเมตรประมาณ150 กิโลเมตรครับผม ซึ่งอากาศดีมากนะครับ นี่ครับที่ดินก็ กว้างไปโน่นเลยนะครับ ยาวไปประมาณ 60-70 เมตรนะครับหน้ากว้างหลังก็พิงเขาโน่นนะครับ สนใจติดต่อพี่อำนาจได้นะครับ
เบอร์แล้วครับเบอร์
ติดต่อได้ที่ 0645539789 นะครับพี่อำนาจนะครับ ขอบคุณครับ